สวัสดีครับ มาใส่ปุ๋ยนะครับ ขี้หมูกับแปลงผักเขาอีกนะครับเนาะ เพื่อให้ผักมันงามนะครับ ใส่ขี้งัวไปแล้วก็ขี้หมูเพิ่มไปอีกครับผม เอาแต่คือว่าเอาผ่าใช้รถตากก็ ม่วงง่ายขึ้นคู่มือวะ ท่านตาเห็นเลย ขี้หมูเบิดก่อนไปหาซื้อขี้หมูก็ได้ บ่พอขี้หมูเบิดก่อน ขี้หมูว่าเบิดก่อน จะไปหาซื้อก่อน
บ่ได้เหลือให้ใส่กุหลาบใส่กระบอกเขาบอกใส่แบบ
เบิดแล้วไปหาซื้อก่อน เงื่อนไขผัก ไอ้ผักอันนี้ก็ขึ้นนะนี่ผักหอมป้อมก็ขึ้นนะ แค่มันบ่มีปุ๋ยใส่มันก็เลยบ่มี
ดาวเรืองดอก ก็จะแบบต้นเตี้ยนย่างอะไรนะ น้ำบ่พอ
แกงถั่วยังไม่ได้ใส่ มันจะเท่เฉยเนาะ ลืมสิ ครับ
ดอกกุหลาบในโรงเรียนก็เป็นสีม่วงหมดเลย ที่ซื้อไปโรงเรียน
กะพันธุ์สีม่วงแล้ว
พ่อมันก็เห็นดอกมาก แต่ว่าบ่สีชมพูกับสีแดงเหรอวะ
แล้วก็บอกไปสิ เพราะงั้นสีม่วงก็งามแต่ผมก็ว่ามันแปลกตาดีนะ
บ่ส่วนมากนะ เราส่วนว่าสีชมพูกับสีแดง เพราะว่ามันเป็นต้นที่อัน เป็นต้นมาใหม่
เอาบ่ได้คุ้นชินกับอันนั้น ไปปรับกล้องกันได้ครับ อย่ามันบ่ตก งามแต่ผักกาดห่อกำลังห่อ
หนาเพิ่นต้องกดไปแซมแดงกระลำ
แซมแล้วมันบ่ขึ้นนะแซมแล้วมันบ่อยากขึ้น
น้ำบ่พอมันเหรอ
ต้องใช้เวลา
บ่มันต้องแซมตอนแรก
ข้อยก็แซมตอนแรกไม่เสร็จก่อน
แล้วมันก็สิซื้อ
คันเอาไปปึ๊บนี่จะได้ใบมันนะเหี่ยวยุบไปเลยบ่ยังเฮาถอนขึ้นไปกินต้นน้อย มันกำลังหาพื้นที่ออกมาของ เป็นบ่ซุ่มเอามาแซมรอบนอกนี่ก็บ่ขึ้นเลยนี่ ดึงออกจากทางในมาใส่ทางนอกออกบ่ขึ้น เอามันออกจากหากเก่ามันเลย ต้นนี้กำลังห่อ ไปไง ใส่ปุ๋ยอยู่ เอาปุ๋ย โอ้ เพิ่นบ่ให้เอาใส่บ่ ว่าเอาปุ๋ยเกลือมาหว่านนะยายเพิ่นบ่ให้เอาใส่บ่
ตั้งแต่บ่เป็นเลยบ่
เป็นดอกอยู่ทุกต้นอยู่มันหาเครือบ่ลาม
มันบ่ลามเนาะมันบ่พอปุ๋ยเหรอ
มันหนาวมันหนาว อากาศบ่เหมาะสม
พอปุ๋ย
โอ้ยปุ๋ยใส่ทั้งกี่งัวทั้งเคมีก็ใส่
เขายังไปซื้ออีกเลย
เป็นโรคมันเป็นโรคความยาว
มันถึงหมอกมันหนาวแห้ง
ถึงล่าน้ำค้างนะ จะล่าน้ำค้าง
ถ้าบ่เอาล้างน้ำมัน
เกิดจากหมอกเขาละล่าน้ำค้าง
ถ้าบ่ล้างมันจะเช้านะถ้าปล่อยให้มันแดดมันอะไรดูดเข้าไป
แต่ช่องสามโมงก็ว่าให้มันกินน้ำนะจะเพิ่งพดแต่เช้าเด้ออ้ายให้มันกินน้ำให้มันได้น้ำมันก่อนเราน้ำหมอกก่อนเรา
มันหนาว
ผักแต่ว่าผักเราหันงามเลยผักเรา
มันหนาวมากขนาดมันหนูมันยังว่าหนาว ถ้ามันหนูว่าหนาวแล้วมันหนาว ต้องบอกเพื่อนใส่ถ้ามีมันจะติดแดดว่าอะไรมันจะซื้อ เราเหนียวอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นอย่างนี้
แม่นนะมันถึงเนี่ยมันเป็นพืชมากแดด มันมาตั้งมันแดด ต้นมันพูอย่างงามเลยต้นนั้น ตะไคร้ก็ต้องใส่ปุ๋ยยอด สนชัดกับขึ้นขนาดสนชัด
แสดงว่ามันหมักดิน
บ่อากาศมันเป็นไม้เมืองหนาว อากาศเย็น อุณหภูมิเหมาะสมในการเจริญเติบโตของ แต่ดินมันคือแน่นั่นแหละ ปกติมันเกิดอยู่ใต้เหรอ มันล้วนต้นใต้ ผักชีเนี่ยผ่านแล้วผักชี งามแล้วตั้งโตได้แล้ว หอมป้อมกำลังขึ้นหอมป้อม เป็นโฆษณา จ้างคาราบาวที่เฮ็ดเพลง
วันเสาร์ที่1 กุมภาพันธ์วันเลือกตั้งนายกอบจและเลือกตั้ง
เดี๋ยวรดนะครับบัดเดี๋ยวรดผักก่อน ให้ปุ๋ยเสร็จแล้วก็รด
สององค์สอง
เบอร์8ทักษิณสังชานี
สาม
ทีมพรรคนครพนมโดยผู้สมัครนายกอบจนครพนมอนุชิตหงสาดีเบอร์8ทีมพรรคนครพนมพรรคเพื่อไทยหัวใจเราคือนครพนม
เอ๊ะ เอ้ย หมา อันจักรยานนี่อันบ่ได้เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ
มีเพื่อจะเอารถเขาก็ได้
เออข้อยก็เมื่อยมันได้ข้อยก็เมื่อยตามมันล่ะ
ประมาณอาทิตย์เลย
เออบักโนมาบ่ได้อาทิตย์ละหนึ่ง คนก็เมื่อยมัน นักเรียนโทนที่แอร์เสมอ